มฉ่ำเนาะ ฝนตกทั้งคืนนะครับผมวิภามานะครับวิภามาแล้วสวยงามเลยครับผมลมไม่มีมีนะแต่ว่าไม่แรงมากเหมือนที่อื่นเขา เนาะแต่วันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันครับเพราะว่าน่าจะเข้าเต็มๆ เนาะก็รอดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เนาะวิภาก็คือแปลว่าสวยงามนะครับจะสวยงามสมชื่อไหมก็ต้องรอดูนะครับ แต่ สำหรับเกษตรกรน่าจะสวยงามอยู่เนาะเพราะว่าบางที่เห็นก็รอน้ำอยู่นะครับ ก็ <coughs> พืชพันธุ์ข้าวต่างๆก็จะ งอกงามไปนะครับ โอเค วันนี้วันพุธแล้วนะครับกลางสัปดาห์แล้วนะครับวันที่3ของสัปดาห์ อีกแป๊บเดียวก็จะหมดอาทิตย์แล้วนะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าก็มีแค่ ทำงานแค่3วันของเดือนนะครับเพราะว่าวันที่28วันจันทร์ก็หยุด นะใครที่หยุดเสาร์อาทิตย์ จันทร์ต่อจันทร์เลยก็หยุดยาวครับ3วัน แล้วก็ทำงานต่ออีก3วันก็สิ้นเดือนแล้วเนาะแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว <coughs> เวลาผ่านล่วงเลยไปก็ ค่อนปีแล้วนะครับค่อนปีแล้ว <coughs> เจดีย์มหามงคลบัวนะครับของหลวงตามหาบัว เนาะ ตรงหน้าปกเลยครับผมสวยงามมากๆนะครับ ก็นักท่องเที่ยวขนาดว่าผมไปวันธรรมดาก็ หลั่งไหลเข้าไปไม่ขาดสายนะครับพื้นที่ก็สะอาดสะอ้าน บ่อน้ำข้างหน้าสระน้ำข้างหน้าก็ปลาเยอะมากครับปลาดุกปลาตะเพียน ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเราไม่รู้มีใครไปแอบ ตกปลาหรือเปล่า ก็ เป็นของหลวงตามหาบัวนะครับที่ท่านได้สร้างไว้เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็ เป็นสถานที่ สำคัญเหมือนกันนะครับขึ้นไปข้างบนนี่ก็ ในเจดีย์ก็สวยงามมากๆครับเป็นห้องโถง เก็บประวัติ ต่างๆนะครับแล้วก็รูปภาพ รูปปั้นเหมือนเนาะของหลวงตา <coughs> เยอะเลยครับ เดี๋ยวดู ใบงานของ ฝ่ายผลิตเมื่อวานก่อนนะครับก็ดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ เนาะสวัสดีครับผม โอ้ จากไหนอ๋อจากเวียดนามไหมครับ ตัวหนังสือคล้ายๆเวียดนามเลย ซินเจ้าซินเจ้า จากเวียดนามเนาะผมจำตัวหนังสือได้หรือว่า อะไรเนาะนะครับ Where you come from your country เนาะ Good morning เพราะว่าตัวหนังสือก็จะคล้ายๆเวียดนามไหม มีจุด ข้างบนด้วยนะครับของตัวอักษรสวัสดีครับผมนะทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เช้าๆนะครับเหมือนกับว่าจะมีชาวต่างชาติเข้ามาดูไลฟ์แล้วก็คอมเมนต์แชทกัน ทุกวันนะครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นฝั่งแอฟริกายุโรปนะครับ เนาะสปป.ลาวก็มีนะครับสบายดีพี่น้องชาวลาวนะครับถ้ารับชมอยู่เนาะ อินเดียนะครับผมไปดูหลังบ้านก็จะมี 2-3 ประเทศนะครับที่เข้ามารับชมนะครับมี อันดับหนึ่งก็พี่น้องสปป.ลาวนะครับ มีอินเดียมีเนปาล นะแล้วก็ ทางแถบอเมริกานะครับ ที่เข้ามารับชม บ้างเนาะก็ยังถือว่าเป็นโอกาสดีครับเปิดโลกเพราะว่า โซเชียลนี่มันก็ไม่มีขอบเขตเนาะ ว่าแต่ว่าเราจะไปถึงเขาหรือเขาจะมาถึงเราหรือเปล่านะครับ สิ่งที่เราจะไปถึงเขาได้ตัวหนึ่งก็จะเป็นไลฟ์สดเนาะไลฟ์สด แบบ แนวตั้งนะครับที่ผมดูประจำ พอเข้าไปไลฟ์สดปุ๊บมันไม่มีคนไทยอยู่ นะครับแต่ช่องของต่างประเทศเนี่ยก็เยอะมากทั้งอินโด ญี่ปุ่นเยอะครับญี่ปุ่นเยอะมากผมไปติดตามเป็น FC เขาก็หลายช่องนะครับ อินเดียเนปาลนะครับ อเมริกาแถบนู้นก็มีรัสเซีย แถวรัสเซียผมจำภาษาจำรูปแบบภาษาได้นะครับเป็นทางรัสเซียนู่นเลยนะครับแต่ไม่รู้ประเทศไหนทางนู้นแหละเนาะ จีนนะจีนก็เยอะมากนะครับ <coughs> เพราะจีนนี่ถือว่าเป็น ประเทศที่ทำคอนเทนต์บางที สวนสาธารณะแห่งหนึ่งนะครับโอ้โหคนมา ต่อแถวทำคอนเทนต์นี่กันไลฟ์สดกันเยอะมากๆนะครับตรงไหนวิวสวยๆ <coughs> เวียดนามนะเวียดนามก็เยอะนะก็ชอบดูนะครับถึงแม้บางทีก็ แปลไม่ออกอ่านฟังไม่ออกก็ ก็ อยากรู้ภาษาเขาเนาะ นะครับ เดี๋ยวดูกันเด็กต่อ ยังไงก็เป็นเพื่อนร่วมโลกกันนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องอาศัยพึ่งพากันและกันต่อไปนะครับ ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างอยู่นะที่รบๆกันอยู่ตอนนี้ก็คือถือว่าไม่ ขัดแย้งกันนะครับ เหมือนทะเลาะกันเพื่อนบ้านทะเลาะกันประมาณนี้ส่วนมากจะเป็นเพื่อนบ้านกันเนาะนะ เพื่อนบ้านทะเลาะกันก็ ไม่รู้จะดีกันวันไหนนะครับ สวัสดีครับคุณ ท่านนาดีใช่ไหมครับ อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็ Good morning thank you very much for watching to me please please like and subscribe นะครับ for my channel เนาะภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เนาะ สวัสดีครับคุณลิงน้อยนะครับผม ทักทายกันยามเช้านะครับไอตัวสีม่วงๆแล้วก็มี เขาเรียกอะไรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็มีเลขนึงไม่รู้อะไรนะครับผมก็เพิ่ง เห็นมาหลายวันแล้ว มัน <coughs> บ่งบอกถึงอะไร นะครับเห็นไหมครับไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่าสีม่วงๆที่เป็นเหมือนมงกุฎเนาะ เป็นแล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วก็หมายเลข1หมายเลข2พวกนี้ครับ อันนี้ก็ยังไม่รู้เนาะ Good morning everybody ถ้ามีชาวต่างชาติอยู่ก็ทักทายกันด้วยครับผม อายองเซโย โอคาโยกาสมาผมก็คืออ้ายนั่นแหละอ๋อครับผม ก็งงๆอยู่นะครับเพราะว่าไลฟ์สดทุกวันก็เห็นมาบ่อยอยู่ครับตัวนี้ครับ ก็ไม่รู้ว่าหมายความว่ายังไงเนาะ เดี๋ยวต้องไป search ดูใน Google ละนะครับ ก็ ฝนตกนะครับน่าจะทั่วฟ้าเลยนะครับทั่วประเทศ ก็ดูแลรักษากับสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่า เรายังทำงานอยู่เนาะ ทำงานถ้าเกิดว่ามีเรื่องของเจ็บป่วยขึ้นมามันก็กระทบกับงานนะครับเนี่ยวันนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงพนักงานผมลูกน้องผม นะลาไปแล้ว 2-3 คนนะครับฝนตกที่ไรนี่ก็ หายไปกับฝนทุกที เนาะ เช้ามาก็มาเช็คชื่อดูยอดผลิตกะดึกนะครับก็ดูคร่าวๆนะครับเพราะเวลามีน้อยมันดูได้ไม่เยอะหรอกเนาะ ปัญหาก็เรื่องคนก็ เยอะแยะครับ ทุกที่นะตรงไหนมีคนก็ตรงนั้นก็ วุ่นวายนะมีแต่ปัญหา ขาดงานกันเยอะแยะเลยนะครับ อ๋อเป็น top comment ใช่ไหมครับ อย่างคุณลิงน้อยนะครับทักมาตอนแรกเป็น ไอ้ สี่เหลี่ยมเลข2นะพอพิมพ์เรื่อยๆก็จะเป็นเลข1น่าจะใช่เนาะเป็น top comment นะครับ ยังไงขอบคุณมากๆครับที่มาให้กำลังใจกันครับผม อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ตอนเช้าๆก็ เหมือนเดิม นะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือฝนนะ ฝนมาเหมือนเดิมก็ เห็นผมไลฟ์สดบ่อยๆไม่ใช่นะก็คือ เพื่อหาชั่วโมงสะสมนะครับเพราะว่าผมยังไม่ครบ 4,000 ชั่วโมงเลย นะ ผ่าน 4,000 ชั่วโมงไปแล้วก็จะสามารถสร้างรายได้ได้นะครับอันนี้ก็ยังไม่เปิดการสร้างรายได้เลย เหลืออีก กี่ชั่วโมงเนี่ย300 กว่าชั่วโมงตอนแรกมันเหลือแค่100 ชั่วโมงนะ นี้คลิปผมมันครบปี คลิปผมมันครบ365 วันมันก็เลยถูกตัดชั่วโมงออกไปนะครับ ตัดชั่วโมงออกไป ก็กลายเป็นโอ้โหที่ทำมาก็ หายหมดเลยนะครับหายเยอะเลยครับหายไป200 กว่าชั่วโมง นี่ก็ยังไม่มีใครมาเลยนะของโรงนี้นะครับ กาดึกก็เพิ่งกลับไปเมื่อกี้นะครับบางแผนกเนาะ อยู่มืดๆคนเดียว นะในโรงงานก็มืดออกมีคนมาแล้วคนหนึ่งนะครับ มีคนมาช้าเหมือนผมก็มีนะมีเยอะ นะถามว่าทำไมมาเช้าจัง มาสายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมาสายนะครับ มันยังไงอ่ะมีหลายอย่างครับหนึ่งรถเยอะรถติดเนาะ ถ้าออกมาหลัง7 โมงเนี่ยคือ รถติดนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นชนบทแถวไอ้ขอนแก่นก็เถอะนะครับรถมันติดนะครับพอรถติดปุ๊บคุณก็จะยิ่งมาช้าจาก7 โมงกลายเป็น7 โมงครึ่งหรือเกือบ8 โมงอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับ ผมก็ไม่ชอบแบบนี้นะครับมาแบบสบายๆดีกว่ามาก็เนี่ยมาเคลียร์งานมาทำอะไรไม่รีบครับมาแบบรีบๆลนๆ มันก็ไม่ใช่สไตล์เราเนาะนะครับเพราะว่าทำไมมาเช้าผมมาเช้า ไม่ใช่เฉพาะที่นี่นะครับ ที่ทำงานเก่าผมก็มาเช้า อย่างนวนครผมก็ไปที่ถึงที่ทำงาน 6:30 เลยนะ นี่ก็จะมาแบบนี้แหละมาดูยอดผลิตมา วางแผนว่าแต่ก่อนก็วางแผนผลิตด้วยนะครับที่นวนครทั้งเป็นหัวหน้าฝ่ายผลิตแล้วก็วางแผนผลิตด้วย ไปดูปัญหากะดึกมันก็จะเจอกันนะครับจะเจอกะดึกนะ ก็จะได้พูดคุยกันส่งกะกันว่าเถอะ นะดีกว่าเขียนโน้ตไว้แล้วก็บางทีก็ไม่รู้เรื่องนะครับ นะผมมาตอนนี้ ก็เจอนะเจอกะดึก นะครับถ้าทำโอกันทั้งหมดเนี่ยเจอเกือบทุกคนเลย บางทีเขาก็จะบอกโน่นบอกนี่มีปัญหาตรงนั้นตรงนี้ก็จะรับทราบนะครับ ดีกว่าไม่รู้อะไรเลยแล้วก็ อะไรนะ เพราะอะไรเพราะอะไรนะเกิดเพราะอะไรที่เกิดปัญหาที่กะดึกบางทีเขาก็นอนไปแล้วนะติดต่อไปได้แต่อันนี้ถ้าเราเจอกันเราก็ พูดคุยกันเล็กน้อย เราก็รับทราบปัญหาแล้วก็เหตุผลนะครับ นี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมถึงมาเช้า นะครับสองก็คือไม่ชอบมาสาย 7:30 นี่ถือว่าสายแล้วนะของผมเนี่ยนะครับสายมากๆเลย มันไหนๆจะมาเช็คชื่อดูยอดผลิตดูแรงต่าง เนาะเตรียมหัวข้อประชุม พวกนี้นะครับ หลายๆอย่างนะครับถ้าคุณมา8 โมงหลายคนผมเห็นมา8 โมง8 โมงกว่าคือไม่รู้เขาทำได้ยังไงเนาะเรื่องงานเขาไม่ มันว่างหรือมันไม่ต้องทำอะไร ชิวๆอย่างนั้นเหรอวันหนึ่ง ก็จริงๆนะคนที่มาสายคือคนที่ชิวๆไม่งานไม่ได้เต็มวันนะครับแต่เหมือนยุ่งทั้งวัน ใช่ไหม คนมาสายนี่ บางทีได้เงินขึ้นดีกว่าคนมาเช้าอีก ทำเหมือนยุ่งทั้งวันนะครับแต่ไม่มีอะไรในงานจอบงานแค่นิดเดียว นะแต่คนมาเช้าๆ ทำงานกันจนมือเป็นพันละวิงเลยนะครับ เงินเดือนขึ้นนิดเดียว ไม่ชอบอะไรที่มันเร่งๆรีบๆเนาะน่าจะเหมือนกันเนาะทุกคน อะไรที่มันมาเร่งๆรีบๆเนี่ยด่วนๆเนี่ย นะครับ คือเรารู้จักวางแผนนะครับเรา ทำงานเราก็ต้องรู้จัก ทำเวลานะครับ8 ชั่วโมงทำงานนะครับ เราต้องวางแผนไม่ใช่ว่า งานไม่เสร็จต่อโออีก มันก็ไม่ใช่เราแสดงว่าเราจัดการไม่ดีนะครับ ต้องรู้จักวางแผนว่าเราจะทำอะไรใน8 ชั่วโมงนี้ นะให้เสร็จทันเวลา เนาะ อยู่ที่การจัดการนะครับ <coughs> นะ เขาจ้างมาเรามาทำงานเราก็ต้องทำงานให้เต็มที่นะครับ เต็มที่ในที่นี้ไม่ใช่ว่า เต็มโอเต็มเวลาโอด้วยไม่ใช่นะครับนะเขาจ้างเราแค่8ชั่วโมงเราก็ต้องทำงาน โอเคละมันเลทได้นะครับมีอะไร มีติดปัญหาอะไรก็โอเคเลทได้แต่ว่า เราต้องบริหารจัดการ ตัวเราเองนะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับชีวิตประจำวัน เรามีเวลา8ชั่วโมง10ชั่วโมงอย่างนี้5ชั่วโมงก็ต้องจัดการ เวลาอยากทำอะไรบ้าง1 2 3 4 5นะครับลำดับความสำคัญ เนาะ ของงานนะครับที่ทำงานประจำ เนาะ ของอย่างของงานราชการเนาะเขาก็มี ลำดับงานของเขาอยู่แล้วนะครับบางที่ก็เป็นพวกมีบัตรคิวมีอะไร พอเอาบ่ายสามงดรับบัตรคิวอย่างนี้ อันนี้เขาก็มี limit ของเขาอยู่นะครับ อย่างในส่วนของเอกชนเนี่ยงานประจำของแต่ละคนก็มีนะครับ งานฝากงานเพิ่มก็เยอะนะ เพราะฉะนั้นต้อง อยู่ที่การบริหารจัดการนะครับ ไม่ใช่อะไรก็ทำไม่ทันทำไม่ทัน นะมันก็ไม่ใช่นะครับต้องควบคุมต้องวางแผนให้ดีเนาะ วันนี้วันที่23แล้วนะครับ เมื่อวานก็ประชุมกันเยอะแยะมากมายเลยเมื่อวานนี้ ผมก็จะเอาหัวข้อประชุมพวกนี้แหละครับไป ประชุมพนักงานต่อ นะ ทุกวันต้องมีเรื่องพูดคุยกันนะครับ ข่าวสารแจ้งต่างๆไม่งั้นมันก็ไม่รู้ นะ ไม่รู้ข่าวสารไม่รู้ปัญหาต่างๆสวัสดีครับคุณ เจนจิลานะครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันครับผม อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับนามสกุลผมไม่แน่ใจ ว่า อะไรนะครับเพราะว่า สระมัน3ตัวเลยผมก็อ่านไม่ถูกอ่านไม่ใช่อ่านไม่ออกนะอ่านไม่ถูก CHAEO ขอบคุณมากๆครับที่มาให้กำลังใจกันครับผม ก็ ไลฟ์สดตอนเช้าๆก็คนมาเป็นร้อยเลยเมื่อวานก็200กว่าคน เนาะ ตื่นเช้ากันเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวผมรีบหัวข้อประชุมพนักงานก่อน มันจะได้ มีหัวข้อประชุม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับผมก็เน้นย้ำกันตลอดสำหรับตรงนี้นะครับเพราะว่า คลิปนี้ก็จะมี ลงคลิปไปเที่ยวอยู่สองทริปนะครับ2ทริปอาจจะย่อยเป็น EP แล้วกันนะครับจะได้ไม่ยาวมากเนาะก็ ตื่นตาตื่นใจนะครับแล้วก็ อลังการนะสวยงามจริงๆนะครับทั้ง2ทริปเลยก็วันนี้ก็น่าจะได้ลงนะครับ ในส่วนของทริปแรกนะครับแล้วก็ทริปต่อไปก็พยายามจะลงต่อเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมพอลงคลิปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนที่หน้าฟีดของเราเลยนะครับ ก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นกดติดตามอย่างเดียวไม่พอนะต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เนื้อหาสาระตอนนี้ในช่องก็มี600กว่าคลิปนะครับที่ ลงไว้นะครับ สามารถไปดูได้ครับ เยอะเลย ผมดูรายการ ประชุมก่อน สวัสดีครับ เมื่อวานก็มีประเด็นเรื่องแจ้งซ่อมเนาะรายการแจ้งซ่อมนะครับ ของเราก็มีกลุ่มฝ่ายผลิตนะกะดึกก็ให้แจ้งในกลุ่มนะกะเช้าก็เดินตามเลยนะครับ โอเคนะผมได้หัวข้อแล้วไป40อุ้ย51แล้วเมื่อกี้48อยู่เลยทำไมมันโดดไป51ได้ แปลกมากๆน่าจะสายแล้วนะแต่ว่าวันนี้ลูกน้องผมน่าจะมาเลทกันเพราะว่า ฝนตกครับแต่ก็ไม่แรงนะ แต่มันปล่อยๆพอเปียกนี่แหละถ้าเกิดมาจากที่ไกลๆก็เปียกอยู่ ถ้าไม่มีร่มเสื้อกันฝนเนาะ พูดถึงฝนตกมาทำงานก็ต้องมานะครับ อุปกรณ์กันฝนก็ต้องมี แต่ก่อนผมขับมอเตอร์ไซค์มาทำงานก็ จะหนัก ฝนตกหนักก็มานะครับ ผมเป็นหน้าที่ที่ต้องมาเนาะ ผมก็เคยถามพนักงานคนหนึ่งเขาบอกว่ามาไม่ได้ฝนตก ผมก็เลยถามว่าถ้าเกิดฝนตกเป็นอาทิตย์เนี่ย คุณก็จะต้องขาดงานเป็นอาทิตย์เลยใช่ไหม คุณไม่ขวนขวายพยายามมาเลยใช่ไหม ใช่ไหมครับ มีใครตอบผมได้บ้าง ถ้าเกิดฝนตกหนักเป็นอาทิตย์ คุณต้องขาดงานเป็นอาทิตย์ไหมแล้วก็มันไม่ใช่เหตุผลที่สามารถขาดงานได้นะครับ โอเค ยังไงขอตัวก่อนนะครับผม สายแล้ว โอ้ย 53 นาฬิกาผม ขอบคุณมากๆครับสำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันครับผม พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ